วันนี้ค่ะจะไปเริ่มกันที่ชาวอำเภอศรีเชียงใหม่นะคะก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สวดโพชังคปริตและเจริญภาวนาจิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและให้ทรงหายจากอาการพระประชวรนะคะและทรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ ที่พระสุธรรมเจดีย์วัดอรัญบรรพตหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย พระครูพิสุทธิธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอศรีเชียงใหม่ ประธานฝ่ายสงฆ์ นายไพฑูรย์จิตสุทธิผล นายอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และพระครูยานปรีชาเจ้าอาวาสวัดอรัญบรรพตพร้อมพระสงฆ์จำนวน 25 รูป นำหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ร่วมสวดมนต์ และร่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สวดโพชังคปริตและเจริญภาวนาจิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรตามพระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งประชาชนชาวอำเภอศรีเชียงใหม่ได้ร่วมใจกันจัดพิธีสวดมนต์นั่งสมาธิในพื้นที่ 4 ตำบล ซึ่งประกอบด้วยตำบลบ้านหม้อ กำหนดให้เป็นพื้นที่สวดโพชังคปริตเป็นตำบลสุดท้าย เพื่อเจริญภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง สำหรับบทสวดโพชังคปริตตามความเชื่อถือเป็นพุทธมนต์ที่ช่วยให้คนป่วยที่ได้สดับตรับฟังพระธรรมบทนี้ สามารถหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ และถือเป็นการสร้างบุญกุศลเสริมบารมีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและยังเป็นการฝึกจิตฝึกสมาธิให้แก่ส่วนราชการ นักเรียนนักศึกษาและประชาชน ให้มีสติในการดำเนินชีวิตประจำวัน ประพฤติแต่สิ่งดีงาม ซึ่งการประพฤติตั้งมั่นในความดี ก็เปรียบเหมือนการถวายราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยค่ะ